นี่ครับเขาก็มาหอยคันที่สองแล้วนะครับอยู่ห่างกันประมาณสิบกว่าโลนะครับ ครับครับสิบกว่าโลอยู่บ้านนะครับหนองระเวียง ตำบลหนองระเวียง อำเภอพิมายนะครับ พิมายสองคันนะครับรอบนี้ นี่ก็เป็นคูโบต้านะครับ ห้าศูนย์นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดแยกระบบนะครับเด้อ นี่เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนี่ก็มาหอยกำลังเตรียมของลงนะครับถ้าติดตั้งนะครับ นี่คันแรกมันวะครับคันแรกของหมู่บ้าน คันแรกของหมู่บ้านนะครับ นี่ครับถ้าติดตามชมเมืองนะครับเด้อ นี่ครับหลังจากที่เขาติดตั้งนะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่เขาก็มาลองยกมา มาขี่ออกมาอีกหน่อยเดินหน้าอีกเดินหน้ามาอีก นี่นะครับลูกซ้ายเพิ่นนะครับขับเองเลยนะครับ มาเดินหน้ามา คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับเด้ออยู่อำเภอพิมายนะครับ บ้าน หนองหนองอย่างน้อยนี่ ลืมนะครับ อ่า อ่ายกขึ้นยกลงเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลง นี่นะครับ ยกขึ้นยกลงนิ่มๆนะครับ ตามแหงมือเลยนะครับ นี่ก็เป็นกระบอกเหลืองนะครับเอาเอ็กยกขึ้นยกลงเอ็ก ยกเลย นี่ครับ สติ๊กเกอร์ติดให้สวยงาม
ใหญ่สูงเลย
เอาใบใบดันเนี่ยใบไหน ใบมีดใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับใส่ได้คือเก่านะครับ นะครับทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับรถรุ่นหยังนะครับยี่ห้อหยังนะครับ เอาติดให้ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาจอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ อิซิกินะครับอีกหลายๆรุ่นนะครับ เขาก็ติดได้หมดนะครับ เป็นไงดีป่ะดีป่ะ
ถ้าท้า
อ่า
ท้าไม่ได้ก็ได้เอาเลย
ครับ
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 พอดีน้องชายก็ทำให้
อ๋อครับผมว่าเป็นยังครับ นี่นะครับ control อย่างอายุไก่มือนะครับนี่ ดึงนี่บ้างปล่อยดึงปล่อยดึงปล่อยเลย นี่ตัวเทนะครับตัวเท นี่นะครับ ใดสนใจติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราเตรียมกลับบ้านนะครับเตรียมตัวขึ้นของอีกมื้ออื่นนะครับเด้อ มื้อนี้ไปติดทางใดก็ถ่าติดตามเบิ่งนะครับ ติดติดทางใด แถวแถวโคราชนี่แหละครับใกล้ๆบ้านนะครับช่วงนี้ติดใกล้ๆบ้านนะครับ ว่าเฒ่าแก่เพิ่นเนี่ยหยัง เพิ่นแข่งตะกร้อเด้อ เพิ่นอยากให้ลูกน้องไปเชียร์นะครับเดี๋ยวบ่ได้กลับมาเชียร์นะครับเพิ่นบ่ยอมนะครับ <laughs> เฒ่าแก่ เพิ่นจะไปแข่งตะกร้องานงิ้วเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้กัน มาเบิ่งมาเชียร์ได้นะครับมื้อนี้แมตช์แรกนะครับแมตช์แรกนะครับ เฒ่าแก่จะลงแข่งนะครับตะกร้อนะครับ นี่ก็ฝากติดตามมาด้วยครับกับ ชุดยกหัวมันอเนกประสงค์ของอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ นี่นะครับ สวยๆ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ นะครับ ฝากติดตามมาด้วยพี่น้องเด้อ